โจทย์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราจะหาคนที่ง่วงนอนละ ใครง่วงนอนบ้างครับ ยกมือขึ้น เดี๋ยวผมเล็งดูก่อนนะ คนที่ง่วงนอนอ่ะ
คือทุกคน
แล้วแรก เขาบอกจะเลิกง่วง อืม อันนี้ก็เดิมใช่ไหม
ผมจะเขียนรูปนำสักนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าอยากจะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ถ้าถามว่าตัวฮุกที่เราใช้เนี่ยขนาดมันจะขึ้นอยู่กับอะไร ขนาดมันก็จะขึ้นอยู่กับไม้ตัวที่เรานำมาใช้เนาะ ถ้าเกิดเราใช้ไม้สองนิ้วนะครับ ผมบอกว่าเนี่ยคือไม้ขนาดสองนิ้วของเรานะครับ แล้วเขียนตามความยาวเนาะ
ลบไปหน่อยสองข้าง
นะครับ
โอ้
เราใช้สองชิ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสองชิ้นนี้ห่างกันก็จะห่างกันสองนิ้วครับ เขียนรูปสวยๆเลยนะ นิสิตต้องเขียนสวยกว่าผมนะครับ เพราะว่าอยู่ในพื้นราบ แล้วก็มีไม้บรรทมไม้บรรทัดเรียบร้อยนะครับ อ่ะผมเขียนนำให้แล้ว เราจะทำประเภทกอก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครง่วงนอน พี่แจ๊คง่วงนอนป่ะ แต่หน้าเธอเหมือนง่วงนอนเลยอ่ะ เออ ฮะ ผมเตรียม เตรียมไม้หน้าสองให้เราแล้วนะ
ดนตรีอายเหรอ
เย้
ไม่เอาดูอันนี้ สไลด์ ให้ใครฟังนี้ให้ใครฟังนี้เราจะ
ไม่
รอบที่แล้วเนี่ย อะไรนะครับ นิสิตชายขึ้นเวที รอบนี้เราเอานิสิตผู้หญิงขึ้นเวทีบ้างดีไหม
อายไปเลยคนแรกประเดิม
นะครับ เอาเอาใครคนแรกดี
ทำไงวะ
เขาบอกว่าได้บวกสอง
ตอแหล มันจะตอแหลจริง
เอาน้องแฟนแล้วกัน
เอลแต่ เออ จะบอกว่า
ไหนมีอยู่ไหนอะน้องแฟนอ่ะ
ม่วง
น้องแฟนครับ เราลองมาจัด เราลองมาจัดเสาเราที่เขากำหนดความยาวให้เราสามเมตรเนี่ย ให้มันเป็นประเภทกอเนาะ เพื่อหาตำแหน่งของฮุกนะครับ ว่าเราจะใช้ฮุกกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เอาเอารูปที่ผมเขียนให้เลย ตัวนั้นน่ะเป็นสามเมตรแล้วครับ อันนี้จะเขียนออก เออใช่ครับ อันนั้นนะ ฮุกตัวแรกจะห่างจากปลายบนเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ประเภทกอของเราอะครับ
L ส่วนยี่สิบเป็นเท่าไหร่ L มันใช้เป็นเท่าไหร่ L มันใช้เป็นเซนหรือว่า L ได้เหมือนกัน
อันนี้จะให้ dimension ใช่ไหมครับ อ่าตัวนี้สามเมตรครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะหาตำแหน่งของฮุกตัวแรกเนาะ ครับ นี่เป็นประเภทกอครับ
มีมันมีทุกอย่าง
มันจะลงมาเยอะไปหน่อยนะลูก ถ้าเกิดว่าสามเมตร ถ้าคะเนแบ่งสามมันก็คือหนึ่งเมตร
สวยมาก น่าสนใจอะไร
ตอนนั้นมันคือ L ส่วนเท่าไหร่นะ L ส่วนยี่สิบใช่ไหม ครับ L ส่วนยี่สิบมันก็คือสามส่วนยี่สิบเนาะ มันก็คือลงมาสิบห้าเซน ลองเขียนให้ to scale แล้วก็เอาสิบห้าเซนไปใส่ฮุกตัวแรก เพราะตอนนี้มันจะดูหลอกๆตาว่าตำแหน่งฮุกตัวแรกนี่มันลงมาเยอะเกินอ่ะ อ่า เนี่ยครับ ถ้าเราคะเนเอาเนาะ อย่างตัวนี้อาจารย์บอกว่ามันคือสามเมตรใช่ไหม นี่มันคือสามเมตร ก็นี่ก็คือประมาณเมตรหนึ่ง นี่ก็คือประมาณเมตรหนึ่งเนาะ ถ้าเสร็จปุ๊บตัวนี้ของเรามันได้แค่สิบห้าเซน ถ้าเมตรหนึ่งนี่ก็คือห้าสิบเซนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็น่าจะประมาณตรงนี้อะเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นระยะตัวแรกเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ อย่าให้มันเยอะ มันไม่ผิดหรอกครับ แต่ทีนี้สเกลที่เราเขียนมันหลอกตาไง ถ้าเรามาหลอกตาเห็นมันชิดมากปุ๊บเราจะไม่ใส่ฮุกตัวกลางหรือเปล่า ตัวเนี้ยมันเหมือนตัวอย่างเลย ทำไมมันถึงเหมือนมันมีเคสไม่ต่างจากตรงเนี้ยครับ ถ้าเราไปเห็นในสนามเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมีรูปเมื่อกี้หาแล้วมันรูปไม่เจอนะครับ มันก็คือ ตัวบนห่างจากปลายบน สิบห้า เซนใช่ไหมครับ มันคือ L ส่วนสามสิบ เนาะ เอ่อ L ส่วนยี่สิบ เนาะนะครับ ทีนี้สิบห้าเซน
สองสี่เจ็ดคูณสอง
สิบห้า เซน สิบห้า เซน ไปละสามสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ตรงนี้มันก็จะเหลือ สองเมตรเจ็ดสิบ เนาะ ถ้าเหลือ สองเมตรเจ็ดสิบ ปุ๊บเนี่ย จำเป็นจะต้องใส่ฮุกตัวกลางอีกหนึ่งตัว ก็เป็นตัวนี้ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะเท่าไหร่ครับ สองเมตรเจ็ดสิบ หารสองก็จะเป็น หนึ่งเมตรสามสิบห้า ได้ละ หนึ่งจุดสามห้า
ไอ้เหี้ยกูวาดรูปในโมงเลย
เออ
หนึ่งจุดสามห้า
ไม่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น L ของเราคือ สาม เมตร
ไม่รู้
เนาะ แล้วก็ แอล หนึ่ง ของเราคือ สิบห้า เซน แอล สอง ของเราก็คือ ศูนย์จุดสามห้า เราก็ไปตรวจสอบครับ ตรวจสอบกับข้อกำหนดว่าเราประกอบกันด้วยไม้ อ่า สองชิ้นและพุกสามตัวตัวนี้ครับ มันเข้าเงื่อนไขของข้อกำหนดไหม เอาเริ่มแต่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งเขาว่าไงนะครับ ข้อหนึ่งเขาว่าไงนะ ข้อกำหนดครับ ข้อกำหนด เอาข้อกำหนดก่อนที่ตรวจสอบเนี่ยครับ L ส่วน D ครับ L ส่วน D เราก็แทนค่า L ของเรา L ของเราก็คือ สามร้อย D ของเราก็คือ สี่จุดสี่ห้า นะครับ ในข้อกำหนดบอกว่าจะต้องมีค่าไม่เกินเท่าไหร่ เราลองเช็คดูซิว่าเสาปากกระปุกเราใช้ได้ไหมตัวนี้ อ่า L ส่วน D กดตัวเลขให้เพื่อน
อายภาพของเนี้สอบ Timber นะพอปอ
สามร้อยหารสี่จุดสี่ห้าได้
พอนี้สอบ Timber
หกสิบเจ็ดจุดสี่สอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งของข้อกำหนดเสาปากกระปุกนี้ก็คือโอเคครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องไม่เกินกว่า แปดสิบ ข้อสองครับ แอล สอง ส่วน อ่า จะต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ อ่า จะต้องไม่เกิน สี่สิบ เอาแทนค่าครับ แอล สอง เราคือ หนึ่งสามห้า หารด้วย สี่จุดสี่ห้า เท่ากับ อ่า กดเครื่องคิดเลขให้เพื่อน อ่า สามสิบจุด
ไอ้ไอ้สี่จุดสี่ห้านี่เขาสมมติมาก่อนแสดงว่าใช้สองจุดสอง
สามสี่นะครับขั้นตอนนี้ก็คือโอเค อ่า ทีนี้
ใช่ ไม่
น้องดารวันชี้ให้เพื่อนคนไหนมาต่อให้
โจทย์บอกเหรอ
เอาผู้ชายหรือผู้หญิง
ไอ้โจทย์ไม่ไปเหรอว่า
เอาผู้ชายหรือผู้หญิง ฮะ เอาชี้เลย ตาหนูแล้ว หนู ใครนะ มาออกมาเลย มันเป็นโอกาสที่เราจะได้โชว์นะเออ
ดีมันคืออะไร
ดีก็ดีดิ
ไม่ใช่แล้วเรามันจะสี่จุดห้า
ทีนี้เราก็จะตรวจสอบในเรื่องว่าเราสามารถจะใช้สูตรเสาปากกระพุ้งได้ไหมเนาะนะครับ เราจะสามารถใช้สูตรเสาปากกระพุ้งได้ไหม เนื่องจากว่าตัวที่เราประกอบกันขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวที่
อะไรต้น
นี่ครับ
เป็นสองคูณสอง
อ่าตรวจสอบ สามจุดหนึ่ง สามจุดสองครับ
สอง เออ อะไรนะ
สอง
นิสิตที่นี่เนี่ยน่าสงสารมากเลยหรือเปล่า เรียนเยอะมากแล้วก็เรียนหลากหลายมาก
บอกว่าอะไรนะ
สมมติ
เรียนหลาย major มากแล้วก็โอ้โห
แล้วก็คูณแล้วก็วาง
เพราะปัจจุบันนี้ทั่วโลกเนี่ยเขาพยายามลดจำนวนหน่วยกิตนะครับ ที่เรียนเขาให้มุ่งเน้นในเรื่องของการฝึกทักษะนะครับ อืม
โอ้โห เริ่มนานเลยนะ
อะไรนะ ไม่ผิดไหนผิดได้ไงอ่ะ เอาแทนค่าตัวเลขเข้าไปด้วยครับ e แทน e แทนอ่าเดี๋ยวนะนะครับเส้น
นี่คือไหนเนี่ย
อ่าโอเคครับ
สอง
L ส่วน D เราเท่าไหร่ครับ L ส่วน D เรา หกสิบเจ็ดจุดสี่สองครับผม อ่าครับแล้วตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ square root ตัวนี้เท่าไหร่ Square root ของ ศูนย์จุดสาม คูณกับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อย มียกกำลังสามด้วยเหรอ อ๋อ
ใช่
Dimension เนี่ยเขานิยมใช้ทศนิยมสองตัวนะครับ อย่างเช่น สามจุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปบ่นอาจารย์บุกว่า อ่าเนี่ยครับคือ dimension โอเค ไม่ต้องตรวจสอบเคสที่หนึ่งก่อน ถ้าเกิดว่าเคสที่หนึ่งเป็นไปตามนั้นปุ๊บเราก็ใช้สูตรเสาปากกระพุ้งได้เลย ครับ อ้าวกดเครื่องคิดเลขให้เพื่อนหน่อย
ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง
ที่ตารางมือดีจัง
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของเราเนี่ยก็คือ หกสิบเจ็ดจุดสี่สอง
ก็มันเป็นคนสวยดี
มากกว่ายี่สิบเอ็ดจุดสามสองก็คือสรุปได้นะครับว่าเราสามารถใช้สูตรเสาปักกระปุกได้เลยนะครับ
ไม่แล้วตารางด้านบน ขนาน
เพราะฉะนั้นสูตรเสาปักกระปุกที่เราใช้ก็คือสูตรเสาปักกระปุกประเภทกอนะครับ
หนึ่งเก้าสี่ ลายมือนิวนี่ก็ชัวร์นะ
อู้รอบสูตรมากเลย
เนื่องจากปลายบนที่พุกตัวแรกเนี่ยก็คือ L ส่วน
ลายไหนไม่รู้
ไม่
สามสิบ
สามสิบหรอ
เอ้ย L ส่วนยี่สิบ นะครับ
เอา
ต้องบอกว่าสวย
เป็นประเภทกอ
ไม่สวยแม่ก็มี
ไหนนึกไม่ออก
อ้าวนึกไม่ออก
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนมาตอบ
เรามีเลขอะไร
โอ้โห
ตอบใครดี ผู้ชายก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก
นี่ครับ
ฮะ ไหน อุตส่าห์ อุตส่าห์ไม่ ไม่อะไรนะ ไม่ อุตส่าห์ไม่
ไม่สตาร์
มองตาแล้วใช่ไหม
ตาสิบสี่
ออกใครพี่โชคเหรอ เอาโอเคเร็วเธอ
ไอ้เฮลโลนี่ ใครตอบ
พี่โชคก็ง่ายนะครับ P ส่วน A ของเสาปากพุกประเภทกอเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า
มึงเอาไปโชว์โลกเลยหมดแล้วลายมือสวยดี อะไรอ่ะ
ยังแค้นในนู่นไม่หายเลย
อะไรอะ
ค่าอีเล็กอะ
อ๋อ
จับงานได้แล้วตอนนี้ เนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันไม่น้อยกว่าดิ
หกสิบเจ็ดจุดสี่สองป่ะ
มากกว่า
ส่วนเท่าไหร่นะครับ
มากกว่า
อ๋อ
เราเคยหาตัวเลขไว้แล้ว
ไม่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ก็ถ้ามันใช้อันนี้ได้ก็ใช้อันนี้แต่ถ้า
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่
เกิดว่ามันไม่ก็ใช้อันนี้ไง
เนี่ยเราเคยหาตัวเลขไว้แล้ว
อันเนี้ยเสากระปุก
เออแต่นี่สาว
ไปเลย
อ่าโอเคครับ
ตัน สาวตัน
กูก็ว่า
อ่าโอเค ตอนนี้ P ผมเปลี่ยนเป็น สามพันห้าร้อย เนาะ นะครับ ก็จะหา A ออกมา หาพื้นที่หน้าตัดนะครับ ซึ่งความหนาเราใช้อยู่แล้วก็คือ สี่จุดสี่ห้า ก็จะหาว่ามันจะต้องใช้ความกว้างทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า เป็น A เท่ากับเลยก็ได้ A เท่ากับ คำนวณตัวเลขให้หน่อย
คือก็
คำนวณตัวเลขให้เพื่อนหน่อยครับ
ยี่สิบสองจุดสี่เก้า
เอาเอาเครื่องหมายเท่ากับข้างหลัง P ส่วน A ก่อนแล้วกัน เท่ากับตอนนี้เพื่อนกำลังคำนวณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยให้อ่ะ
เสียค่า
หารด้วย หกสิบเจ็ดจุดสี่สอง ยกกำลังสอง เอาเครื่องหมายเท่ากับมาใส่ข้างหลังตัวนี้ก่อน
ไม่ส่งตังค์เหรอทำไมไม่
อ่า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองจุดสี่
ยี่สิบสองจุดสี่เก้า
สี่เก้า
โอเค ยี่สิบสองจุดสี่เก้า ครับ เพราะฉะนั้น A ก็จะมีค่าเท่ากับ
แล้วก็
สามพันห้าร้อย
P ส่วน A เฉยเลย
หารด้วย ยี่สิบสองจุดสี่เก้า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดสองห้า
ไม่เอา ไม่เขาไปหาทีหลังหรือเปล่า
อ่าได้ A ออกมาแล้วครับ
หา P อย่างเดียวแล้วเขาก็หา A ด้วย
อายไปดูเลย
หนึ่งห้าห้า
ไม่เอื้อมไปดูเลยออกไปดูเลย
ต้นถ่ายรูปให้หน่อยได้ปะ สามพันห้า ส่วนมันยังไม่ได้หา A
ไม่ใช่
อ่า ตอนนี้เป็นตารางเซนเนาะเพราะ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ยี่สองจุดสี่เก้า
ฉะนั้น ค่าที่เราออกแบบไว้เมื่อกี้นี่คือเราออกแบบความหนาไว้ที่สองนิ้วอะครับ
เฮ้ย
เราออกแบบความหนาไว้ที่สองนิ้ว เนี่ยครับ ตัวนี้เราออกแบบความหนาไว้ที่สองนิ้ว
สามพันห้า
อ่า สี่จุดสี่ห้า ครับ อ่า เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ค่า
สามพันห้าส่วนยี่สิบสองจุดสี่เก้า A เท่ากับสามพันห้าส่วนยี่สิบสองจุด
H ที่เราจะใช้เนาะ เป็น
มันไม่ใช่ A สามพันห้า
H H H เธอ เออ อ่า เรียนทุกขั้นตอนครับ เท่ากับ
สองพันห้า สิบสี่จุดเก้าเจ็ด
เท่ากับ
สามสี่จุดเก้าสอง
คูณสองครับ สองชิ้น
เก้าเจ็ด
คูณสอง
อ่ะต้องหาเอเหรอตอนนี้
หา H
ครับ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์
หา H
อ่า เปิดตารางครับ
สองชิ้นคูณสี่จุดสี่ห้า
สิบเก้าจุดสองห้า ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง
สองชิ้นเหรอ
สิบเก้าจุดเท่าไหร่นะ สิบ ใช้เท่าไหร่ครับ สองนิ้วเท่าไหร่ สองนิ้วแปด
เด็กสาม
ตัวนี้ไม่ใช่ equivalent to น้อยกว่า อ่าเราจะต้องใช้ค่าที่มากกว่าอยู่แล้วครับ ก็คือ
P ก็คือ
สองนิ้วคูณแปดนิ้วสองชิ้นนะครับ พุกสามตัวก็คือสองนิ้วคูณสองนิ้วนี่ก็คือประเภทกอเนาะนี่ก็คือประเภทกอตอนนี้เนี่ยถ้าคิดถามย้อนกลับไปนะครับ ว่าเขาจะสามารถรับหนักบรรทุกได้เท่าไหร่ น่าจะรับหนักบรรทุกได้สูงกว่า สามพันห้าร้อยกิโลกรัมแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดจะรับได้เท่านั้นเป๊ะนะครับ เราต้องการเนื้อพื้นที่ค่า H เท่ากับเท่านี้เท่านั้นเอง แต่เราใช้ไป สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เห็นไหมครับ ประเภทกอเรียบร้อยไปละ เหลือประเภทขอครับ พี่โชคจะเอาใครครับ ประเภทขอ ประเภทขอเสร็จปุ๊บส่งเป็นครั้งที่สี่เลยเนาะ วันนี้จะมีแบบหัดสามครั้งสามสี่ห้า
ยี่สิบสองจุดสี่ห้าไม่ไหนวะ
นะครับ แล้วคราวหน้าก็จะมีแบบหัดครั้งที่หกกับครั้งที่เจ็ดแล้วก็
ฮะ ยี่สิบสองจุดสี่เก้าเหรอ
จบละ นะครับ เรื่องไม้ก็
ยี่สิบสองจุดสี่เก้าก็
มาจากพี
มาจาก P ไง A ก็เท่ากับ L ส่วนด้วย ไม่ L สามพันวะ
ก็ปรับตำแหน่งของฮุกตัวแรกกับตัวสุดท้ายให้อยู่ในตำแหน่ง L ส่วนสิบแล้วครับตอนนี้
ไหนเดินออกไปดูเองดีกว่า
L ส่วนสิบของเราจาก
ไปไปถ่ายไปได้ไหม
สิบห้า เซนมันก็จะเป็น สามร้อย หารด้วย สิบ ก็จะเป็น สามสิบเซน
ก็ต้องเห็นนะใครขึ้นไป
เนาะ
ทำไม
นี่ดูตัวอย่างดิ
ไม่เห็นนะ
ทั้งปลายบนแล้วก็ปลายล่าง
เห็นเหมือนกู
นะครับ เพราะฉะนั้นปลายบนก็ไปละ สามสิบ เซน ปลายล่างก็ไปละ สามสิบ เซน ทั้งหมดมันยาว สาม เมตร มันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ อ่า อ่า เสร็จปุ๊บก็เข้าสู่กระบวนการ สอง ขั้นตอนที่ตรวจสอบ สัดส่วน L ส่วน D กับ L สองส่วน D ครับ
พีนี่มันหมายถึง
ก็ปรับตัวเลขตัวนั้น
นั่นไปดูข้างบนเลย
ไหนพีมันรับโหลดยังไง
L ส่วน D เหมือนเดิม L สอง ก็จะเป็นเมตรยี่สิบครับ เป็นเมตรยี่สิบ ใช้ไม้ คือจะใช้ไม้นิ้วครึ่ง
อ๋อเอหมายถึงตรงนี้เหรอ
ไม่ใช้อะครับ เพราะทำไมครับ เพราะว่า
อืม
ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะของเสาประกอบนะครับ มันก็จะต้องใช้ไม้หน้าใหญ่ที่สุดนะครับ
ใช่ไหม
อ่า ดูซิ มันจะมีค่า เกินกว่าที่เขากำหนดไหม ก็คือ สี่สิบ เกินไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สี่จุดสี่ห้า เกินไม่เกินแน่ แต่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
มันจะเท่าไหร่
ยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็น้อยกว่า สี่สิบ ก็คือถือว่าโอเคเนาะนะครับ L ส่วน D เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าเดิมนะครับ เพราะเราใช้ฮุกหน้าสองเหมือนเดิมนะครับ เปรียบเทียบก็ใช้เสาปากสูตรเสาปากกระพุกได้ แต่ก็เป็นประเภทขอ เป็นประเภทขอครับ เป็นประเภทขอ ประเภทขอที่เราตอบกันบอกว่าเขาจะรับน้ำหนักได้ดีกว่า มันก็คือ ศูนย์จุดเก้า เนาะ เมื่อกี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ก็จะได้ตัวเลขตัวใหม่ที่จะต้องคำนวณ P ส่วน A ออกมานะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อย หารด้วย หกสิบเจ็ดจุดสี่สอง ยกกำลังสอง อ่ะ คำนวณให้เพื่อนนิดนึง
อ้าวแล้วเสียอะไร
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าทั้งประเภทกและประเภทขอเนี่ยใช้ไม้สองนิ้วแปดเหมือนกันทั้งคู่ไหมนะครับ
ทำไมให้ถึงมัน Timber เข้า
P ส่วน A
ยี่ยี่สิบหกจุดเก้าเก้า
เรื่องสองห้าเหมือนกัน
สองหกจุดเก้าเก้าครับนะครับ ตรงนี้จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ สองหกจุดเก้าเก้า แล้วเดี๋ยวเราก็เอาตารางเซนเข้าไปครับ นะครับ ก็จะเป็นความลึกของไม้ที่เราต้องการ ก็จะต้องหาจากน้ำหนัก สามพันห้าร้อย เนาะ หารด้วย ยี่สิบหกจุดเก้าเก้า ครับผมลองสังเกตดูหลายรุ่นแล้วนะ นิสิตที่กดเครื่องคิดเลขแล้วบอกตัวเลขให้กับเพื่อน บอกตัวเลขให้กับผมเขียนบนกระดานเนี่ย ทุกๆรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยได้ A กันทั้งนั้นเลยนะครับ เออ
โอ้แต่ลึก
เพราะอย่างน้อยเขาก็น่าจะเข้าใจเนาะ แล้วก็แม่นนะว่าเออขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้อะไรเงี้ย ใช้แปดนิ้วได้ไหมครับ หนึ่งสองเก้าจุดแปดหกแปดหารด้วย สี่จุดสี่ห้า คูณด้วยสอง
ใช้แปดนิ้วใช้แปดนิ้วอะใช้แปดได้สิบสี่จุดห้าเจ็ด
สิบสี่จุดห้าเจ็ด อ่า โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับ นี่มันขึ้นอะไรมา อ๋อ เสร็จแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเราก็จะได้เสาปากกระพุกประเภทกอนะครับ โดยใช้ไม้สองนิ้วแปดสองชิ้น พุกสามตัว พุกตัวแรกอยู่ห่างจากปลายบนสิบห้าเซนนะครับ พุกตัวล่างอยู่ห่างจากปลายล่างสิบห้าเซน มีพุกตัวกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง ประเภทขอนะครับ เราก็จะได้ไม้สองนิ้วแปดสองชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีพุกตัวบนอยู่ปลายห่างจากปลายบนสามสิบเซน ห่างจากปลายล่างสามสิบเซน แล้วมีพุกตัวกลาง เพราะฉะนั้นการออกแบบทุกครั้งต้องสรุปนะครับ ในรุ่นเราเนี่ยผมอาจจะไม่ให้คะแนนบางคนที่ไม่ได้สรุปเนาะ แต่บางคนสรุปแล้วก็ ต้องดูดีๆนะครับว่าสิ่งที่เราคำนวณมาเยอะๆแยะๆแล้วเอาอะไรมาสรุปเป็นข้อสรุปที่จะเลือกใช้ในการออกแบบก็ต้องต้องต้องเขียนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะดูจากตัวเลขนะครับว่า เราเลือกใช้ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า ก็แสดงว่าถ้าเราคิดย้อนกลับไปนะครับ เสาต้นนี้ก็จะรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงกว่า สามพันห้าร้อย กิโลกรัมแน่นอน นะครับ อ้าว แบบฝึกหัดครั้งที่สี่เสร็จเรียบร้อยก็ส่งได้เลยนะครับ
อ๋อนั่นเขาเปลี่ยนเป็นขอแล้วใช่ไหม
อืม
จะใช้สำหรับเช็คชื่อช่วงบ่ายนะครับ
เอ๊ะของเราอยู่พอดี
ช่วงเช้าหายไปเจ็ดคน
ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> อาจารย์หายบังพอดี งงอ่ะเพื่อนเราไม่เจอกันหาย
เดี๋ยวเราจะให้พักนะครับ จะให้พัก จะเอาแบบกี่นาทีดี ห้านาทีหรือสิบนาที ฮะ เอา เอาส่งก่อนแล้วกัน ส่งก่อนแล้วกัน